มาอีกแล้วครับท่าน เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ช่องหน่อยรวยล้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับ เทียนพรรษาครับเทียนพรรษา กำลังเคลื่อน เข้ามาในลานประกวดนะครับอันนี้วัดกุดคูนนะครับผม ไอ้ที่กำลังถอยหลังเข้าไปคือ บ้านด่านอำเภอโขงเจียมนะครับ อันนี้อำเภอตาลสุมนะครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับผู้ประกอบการนะครับ ประกอบการค้าถนนคนเดินนะครับ วันนี้นะครับต้นเทียนตามภูมิวัดนะครับ
กำลังเคลื่อนมานะครับอันนี้อำเภอนาตาลนะครับ สวยงามมากครับ
อำเภอนาตาลนะครับจำนวน16 ต้นนะครับ ได้เข้ามาแล้วนะครับแต่ยังไม่ครบนะครับ
อันนี
ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับขอความกรุณานะครับเจ้าของรถยนต์นะครับ
้ อำเภอน้ำขุ่นนะครับ
ที่จอดอยู่บริเวณตั้งรถเทียนตอนนี้นะครับขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับรถเจ้าของรถ ให้ท่านนำออกไปบริเวณนอก
สวยงามมากครับบรรยากาศ คนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับ
ตั้งรถเทียนนะครับ ไปจอดทางฝั่งถนน ตลอดแนวได้เลยนะครับถนนพนม นะครับ ตั้งแต่วัดสุขใหม่นะครับ ถนนพนมฝาบ้านนะครับอ้อม ทางฝั่งทางทิศตะวันตก
ขอจบคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนนะคร
ได้เลยนะครับ
ั
แล้วก็จุดจอดรถ
บช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องหน่อยรวยล้านล้านด้วยนะครับ
ก็จะอยู่